แดงชนะแดงชนะแดงชนะ แดงเดินลงเวทีแดง เดินลงเวทีไอ้ ลืมชูมือ
สนุกเลยคู่นี้เอาละครับปล่อยตัวใช่ไหมฮะชิงดำกับฝ่ายแดงก็จะรถพ่วงได้เปรียบ5-4เหมือนเดิมนะครับผม เอาละครับหนุ่มบางกะดีก็อยู่ที่มุมน้ำเงิน เอาละครับกองไวแม็กดาบรันสารคามฝ่ายน้ำเงินนะเอาจะออกจากมุมตอนนี้ เอาครับคู่8คู่ที่8คู่เอกรอบที่2วันนี้ครับเอาละครับยกที่5ซ้ายเอาละครับ ชิงดำครับตอนนี้ เต้เอา โอ้ยโดนศอกแล้วฝ่ายแดง เอาละครับสูสีซ้าย เอาละครับที่ไปเอาละครับ
เอาเว้ย
เอาละครับ เอาละครับด้วยซ้ายโอ้ยไม่ล้มด้วยเอาละครับขวางแล้วฝ่ายน้ำเงิน ล็อกแล้วฝ่ายแดง โต้ไว้เอาละครับขวาง โอ้เสียงเฮดูนะโอ้บรรยากาศน้ำมันตีโอ้ยเอาแล้วครับ แพ้เข้าแล้วเอาแล้วครับแต่ก็ไม่เข้า เอาละกองไวแม็ก โอ้ยพวกเตะ ตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัว เอาละครับ วัดหน้าเสือตอนนี้เดินแล้วฝ่ายแดงทางรับจับทางรถพ่วง เอาละกองไวแม็กฝ่ายน้ำเงิน หนุ่มบางกะดีก็สั่งเตะแล้วฝ่ายน้ำเงินซ้ายโอ้ยเอาละครับมืด เอาละครับเหลืออีก1 นาที 40 วินาที
อีกหน่อยอีกหน่อย
สัก2แข้ง
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
แล้วกรรมการจะชอบแบบไหนคู่นี้นะครับผม
หน่อยดิ
สักแข้งสักแข้งไง ซ้ายเอ้ยเอาละพอแล้วพอแล้ว
อีก
บังไว้เออ ขอไว้ โอ้เรียบร้อยเลยโดนลูกเหลี่ยมโอ้ยมวย ทำท่าจะมาก็ไปโดนเหลี่ยมล้มเลย
เออ เออ
โอ้ยเอาแล้วซ้ายโอ้ย โอ้ยดอกเดียว กับกองไว้แม็กเดิน
เอาสัก
โอ้ยโอ้ยดอกนี้สวยเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินเอาเลยครับ โอ้ยยังตามแข้งเลยครับดอกนี้ เอาละครับมุกโหนุ่มบางกะดีโดนแล้วตอนนี้เอาละครับผม โอ้ดอกก็สวยอ่ะนะโอ้หน้าฟาดมากเลยนะมันวัดกันแล้ววัดกันแล้วเอาละครับโอ้ยยังตามแข้งเลยอ่ะ เอาละครับหาตัวชนะอยู่พอดีครับผม เหมือนน้ำมันเลยกัน
เนี่ยบรรยากาศนะพี่น่ากลัว
ใช่ โอ้มันสวยด้วยลูกนี้นะ
เออ
โอ้ราคาอะไรกันเนี่ย โอ้ยดอกนั้นเข้าตาเกิน เอาละครับยันครับตอนนี้ เหลืออีก15 วินาที เอาครับราคาจะไปทางไหนลุ้นกันก่อนครับผม นี่แฟนมวยมีแต่โบกกันแล้วตอนนี้ครับ เอาละครับ เอามายกมือไหนเหมือนกันเลยโอ้จับ โอ้น้ำมันได้ลูกหรือเข้าตาเอาละครับมือไหนเสมอกันนะตอนนี้ เอาละครับวัดกันนะครับคู่นี้ใครจะเป็นผู้ชนะ เอาละครับกรรมการเก็บไปกันในที่สอง ไปทางไหนก็ไปที่สามกำลังมา ลูกสุดท้ายจะเข้าตากรรมการหรือเปล่าวัดกัน โอ้แดงโอ้ยไม่ผ่าน ไม่น่าเป็นล้มลูกนั้นเลย มันก็ได้ลูกนี้ ผมจะฝ่ายแดงครับเจ้ารถพ่วงฝ่ายชนะคะแนนไปมาเข้ามายกกับผมสวัสดีครับ